New Year New You by ProSlim and ChocoShape ปฏิบัติการที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนใหม่ ที่ดูดีมั่นใจ รับปีใหม่ไปพร้อมกับพวกเธอทั้ง สิบสอง คน หลังจากที่เราค้นหาแรงบันดาลใจ และตั้งเป้าหมายกันไปแล้ว และต่อไปก็คือเริ่มลงมือทำ
กรุ๊ป A เนี่ยจะเป็นลักษณะของมังสวิรัติไกลๆเหมือนกับถ้าสมมติว่าเป็นมังสวิรัติจริงๆจะเป็น เอ บี อันนี้คือจะเป็นมังสวิรัติเต็มรูปแบบเลย แต่ว่ากรุ๊ป A เนี่ยจะเป็นมังสวิรัติไกลๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะรับประทานก็จะเน้นในเรื่องของพวกผัก ผักประเภทต่างๆ ผักใบเขียวนะคะ แล้วก็กรุ๊ป A เนี่ยจะเป็นกรุ๊ปที่มีกรดในกระเพาะค่อนข้างต่ำ หมายถึงว่าการย่อยอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง หรือปริมาณเนื้อสัตว์ที่มากๆเนี่ยเราจะย่อยได้ในปริมาณที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ อันนี้เป็นคุณสมบัติของกรุ๊ป A
ทีมตาต้า ปลากระพงผัดขึ้นช่ายใส่น้ำมันมะกอก
พวกเราทีมตาต้านิวยูทู
ปลากระพงผัดขึ้นช่ายนะคะ ปลากระพงอ่ะอย่างที่ทางเชฟอาร์มได้พูดเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งอันนี้เราจัดอยู่ในคลาสของเนื้อสัตว์ไขมันต่ำนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงปลากระพงเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำแทบจะที่สุดแล้วในบรรดาของปลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการรับประทานในช่วงการลดน้ำหนักอย่างยิ่งนะคะ สรรพคุณของขึ้นช่ายนะคะ ซึ่งขึ้นช่ายเนี่ยมีคุณสมบัติในการลดความดันนะคะ ในหลายๆคนที่มีภาวะความดันสูงนะคะ ขึ้นช่ายสามารถช่วยได้นะคะ เพราะว่าจะมีในเรื่องของตัวโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูง ซึ่งจะส่งผลทำให้ระดับความดันในเลือดของเราเนี่ยลดลงนะคะ ในส่วนของซอสปรุงรสหรือเครื่องปรุงที่มีความเค็มนะคะ ก็คืออาจจะต้องดูในเรื่องของปริมาณ คือเราอาจจะต้องมีการชิมรสชาติก่อนอ่าแล้วอาจจะมีการปรุงเสริมเข้าไป เพราะว่าในส่วนของเนื้อปลาก็จะมีความหวานอ่าอยู่แล้วนะคะ
ร่วมติดตามปฏิบัติการ New Year New You เลิศยกก๊วนมั่นยกแก๊ง และร่วมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดูดีมั่นใจ รับปีใหม่ไปพร้อมกับพวกเธอทั้ง สิบสอง คน ได้ที่ Facebook ProSlim and ChocoShape และร่วมส่งแรงเชียร์ให้พวกเธอ เพื่อลุ้นรับของรางวัลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รางวัล
ขอคะแนนโหวตให้กับทีมตาต้าด้วยนะคะ คนเคยสวย ขอกลับมาสวยกว่าเดิม เย้